เรื่องราวเกี่ยวกับพยาธิและก็ปลาทะเลอย่างเช่นปลาเทราต์ปลาแซลมอนปลาซาบะรวมถึงกุ้งนะฮะ ก็จะเกี่ยวข้องกับพยาธิตัวสำคัญก็คืออย่างเช่นอะนิซากิสนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนี้แหละนะครับมีการถกเถียงกันนะฮะว่าไม่มีพยาธิหรอกในสัตว์ทะเลจริงๆแล้วมีนะฮะ ในวงจรชีวิตของพวกพยาธินะฮะก็จะเกี่ยวข้องเป็นห่วงโซ่อาหาร กุ้งมากินตัวอ่อนจากนั้นในกุ้งก็มีพยาธิปลาแซลมอนปลาเทราก็มากินกุ้งนะครับแล้วก็ ปลาโลมาปลาวาฬ แมวน้ำสิงโตทะเลก็มากินอีกทอดหนึ่งนะครับก็เป็นวงจรของเขานะครับตัวเต็มวัยก็จะไปอยู่ในพวก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านั้น คนเราเองก็มาติดโดยบังเอิญครับกินพวกปลาดิบกุ้งดิบนะครับก็จะทำให้เกิดโรคได้นะฮะทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าอะนิซากินะฮะก็จะปวดท้องหลังจากที่กินไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือบางคนก็ สองถึงสาม วันนะครับ แพทย์ก็จะรักษาด้วยการส่องกล้องแล้วก็ไปคีบเอาพยาธิออกมา แต่ด้วยความที่บ้านเราเองเนี่ยมันไม่มีพวกปลาเหล่านี้นะฮะต้อง import มาจากต่างประเทศแช่แข็งมาก็ทำให้พยาธิตายแต่ถ้าหากว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ระบาดเราก็จะติดเชื้อได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สัตว์ทะเลแล้วก็ พยาธิอะนิซากิสครับ